เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชุดแห่งความหวังชุดแห่งความฝันของเรา ใจเย็นๆค่ะ เพิ่งจะแมตช์แรกเท่านั้นเอง เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชวนคุยกันเกี่ยวกับภาพรวมๆของวอลเลย์บอลไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุด U21 U19 ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ โลกนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการด่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กค่ะ เจเล็กที่ไหนล่ะก็เจเล็กคนสวยคนดีคนเดิมคนขี้บนนั่นแหละค่ะ เมื่อวานห่างหายไปวันหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทำคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆเลย เพราะว่ามีภารกิจจำเป็นค่ะ <laughs> ไปรับจ้างเก็บเงาะทุเรียนไม่ไหวแล้วค่ะ หมอนทองเหลือโลละ30 บาท แทนที่เราจะคุยกันเรื่องวอลเลย์บอลเรามาคุยกันว่าทำไมราคาทุเรียนตกต่ำดีไหมอ๋อแต่ว่าถ้าเรื่องทุเรียนเดี๋ยวคุยกันตอนไลฟ์สดดีกว่า ตอนนี้สังขารน่าจะกลับมาไลฟ์สดไหวแล้วค่ะ นั่งนานๆ น่าจะพอได้แล้วล่ะ ไหนเมื่อคืนใครตื่นมาดู U19 แข่งกันตอนตี 2บ้างคะโอ้ยเจเล็กตั้งนาฬิกาปลุกเลย ไม่มีอาการงัวเงียไม่มีอาการง่วงค่ะ ยิ่งดูยิ่งตาสว่าง ยิ่งดูยิ่งตาสว่างยิ่งโอ้โห เหลือเชื่อจริงๆค่ะเป็นเกมที่ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก คือก่อนดูเราก็ไม่รู้นะคะว่าเม็กซิโกเป็นทีมที่แข็งแกร่งหรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าเจเล็กก็ไม่ได้ศึกษาเลยนะคะว่าผู้เล่นในทีมเขามีใครบ้างก่อนหน้านี้เขาจัดรายการแข่งขันในระดับเยาวชนในภูมิภาคเขาแล้วมันเป็นยังไง แต่เท่าที่เห็นก็รู้สึกว่าก็ธรรมดาธรรมดานะคะ เราน่าจะสู้ได้ดีกว่านี้ บอลเสิร์ฟของเขาไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะคะ แต่ว่าเขาเน้นเสิร์ฟไปลึกๆค่ะแต่ว่ามันมีปัญหาตรงทีมเรานี่แหละว่าทำไมรับบอลเสิร์ฟถึงแย่ได้ขนาดนี้ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่เราพูดคุยแชร์กันนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีเจตนาทำคลิปขึ้นมาเพื่อบนว่าน้องๆแต่อย่างใด ซึ่งจุดอ่อนพวกนี้เดี๋ยวโค้ชเขาคงจัดการแก้ไขเองนั่นแหละค่ะ รวมถึงทั้งนักกีฬาเขาก็รู้แหละค่ะว่ามันควรจะต้องแก้ไขในจุดไหน เมื่อคืนเสียดายอย่างเดียวค่ะ ตรงจุดที่ว่าในตำแหน่งบีหลังอ่ะอยากเห็นน้องปลายได้ลงสนามบ้างค่ะในเมื่อตีติดบล็อกตีติดบล็อกอ่ะลองเอาคนตัวสูงๆเซตสูงๆให้น้องปลายลองตีดูหน่อย เมื่อคืนมีนักกีฬาที่ไม่ได้ลงสนามเลยก็น่าจะเป็นน้องศศิวิมลจงจิตกับน้องปายณภัสสรพุ่มนิน สถิติหลังเกมการโจมตีของเขาก็โจมตีเราได้ 34 แต้ม เราโจมตีเขาได้ 30 แต้ม เขาบล็อกเราได้ 13 แต้ม เราบล็อกเขาได้ 0 แต้ม เขาเสิร์ฟเอส 8 แต้ม เราเสิร์ฟเอส 3 แต้มในภาพรวมเกมบุกของเราก็โอเคนะคะ อย่างน้องแคปหมูแรกๆรู้สึกว่าตีดีมากเลยค่ะ แล้วก็คล่องแคล่วขึ้นเยอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีทรงที่ดีสามารถเป็นความหวังทีมชาติได้เลยแหละ ส่วนน้องเปียโนณัฐริกาวสารก็ถือว่าดีค่ะ แต่ว่าเม็กซิโกมีจุดดีก็คือลิเบโร่ของเขาโอ้โห ถ้าตีหนักๆใส่โซนรับเขานี่เขารับได้หมดค่ะ และแม้แต่ผู้เล่นในทีมเขาก็ถือว่าเล่นเกมรับได้ดีระดับหนึ่งเลย กองเชียร์ไทยอย่าเพิ่งถอดใจค่ะ เพิ่งจะเป็นแมตช์แรก แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ชุดนี้ได้ออกไปเล่นที่ประเทศไกลๆนะคะ ให้เวลาน้องปรับตัวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ชนะแคนาดาแน่นอน รายละเอียดต่างๆของชุด U19 เดี๋ยวจะเลยค่อยทำคลิปแยกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะพูดแค่ภาพรวมๆของทุกทีมก่อนค่ะ ทีนี้มาดูทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างก่อนที่จะแวะไปดูชุด U21 เมื่อวานสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับนักกีฬาที่จะเดินทางไปเล่นสนาม 3 ที่ประเทศอเมริกา แล้วก็บอกเวลาเรียบร้อยนะคะ ว่าจะเดินทางเมื่อไหร่ก็คือเดินทางวันนี้แล้วค่ะ ช่วงประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆนะคะ และสนามนี้ไม่มีรายชื่อของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีไม่มีรายชื่อของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุข แล้วก็เสริมรายชื่อของพี่ดาวกติกาแก้วพินเข้าไปค่ะสนามนี้ขนนักกีฬาไปทั้งหมด 14 คนนะคะ ไม่เหมือนสนามอื่นค่ะ และเป็นสนามสุดท้ายที่จะเป็นการชี้วัดแล้วค่ะ ว่าทีมชาติไทยของเราจะได้ไปต่อใน VNL 2026 หรือเปล่า จากรายชื่อก็ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าผิดคาดไปจากที่คิดไว้นะคะ วันก่อนที่มีงานแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ได้เห็นว่ามีน้องบุ๋มบิ๋ม มีน้องเตย มีน้องสองวิภาวี เข้าร่วมงานแถลงข่าวครั้งนั้นด้วย ตอนนั้นเราก็คาดเดากันแล้วล่ะว่าน่าจะเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้ไปสนาม 3 ที่อเมริกา พอมีรายชื่อประกาศออกมาก็อ๋อเป็นไปอย่างที่คิดไว้ ในการแข่งขันระดับเยาวชนไม่ว่าจะเป็น U19 U21 มันก็อาจจะมีผลกระทบต่ออะไรต่อมิอะไรไม่เยอะ แต่ว่าการแข่งขันในระดับทีมชาติไทยชุดใหญ่ มันส่งผลกระทบเยอะค่ะ เพราะว่าคะแนน World Ranking มันช่วยให้เราได้เล่นในรายการระดับนานาชาติระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นรายการ VNL รายการชิงแชมป์โลก แต่ว่าปีนี้สถานการณ์ของทีมชาติไทยของเราไม่ดีค่ะ การที่เราขาดกำลังหลักอย่างน้องบุ๋มบิ๋ม และฟอร์มของน้องเพียวอัจฉราพร คงยศก็ไม่เหมือนเดิม เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลค่ะ แต่ว่ามีความเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ว่ายามคับขันทีมชาติไทยของเราจะเอาตัวรอดได้ค่ะ แล้วก็มั่นใจด้วยค่ะ จดไว้เลยนะคะ ว่าเจเล็กพูดไว้ว่าสนาม 3 ทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะโดมินิกันและแคนาดาได้ค่ะ แล้วถ้าเอาชนะไม่ได้ล่ะเจเล็กจะทำยังไง พูดไปแล้วอ่ะฮะก็จะทำคลิปแบบว่าเอาปี๊บคลุมหัวแล้วก็มานั่งพูดกับเพื่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นเลยค่ะ ขั้นตอนการเอาปี๊บคลุมหัวแล้วก็นั่งคุยเนี่ยมันเป็นยังไง เชื่อเถอะค่ะว่าทีมชาติไทยของเราทำได้ ตอนนี้เราจะไปฟุ้งซ่านเยอะวิตกกังวลเยอะค่ะว่าเอ๊ะจะตกชั้นหรือเปล่า เอ๊ะคะแนน ranking อันดับโลกจะเป็นยังไง เราดูกันไปแมตช์ต่อแมตช์ค่ะ ให้กำลังใจนักกีฬาของเราเยอะๆ ส่งพลังบวกให้ค่ะ อะไรที่เราช่วยได้เราต้องช่วยสุดๆไปเลย เราเดินทางคืนวันที่ 3 แล้วเราเริ่มลงสนามแข่งแมตช์แรกวันที่ 10 ก็มีเวลามากพอสมควรเกี่ยวกับการปรับตัว ปีนี้สมาคมก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเดินทางล่วงหน้าไปสนามแข่งขันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดที่ไปเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นชุด U19 ในเมื่อปัจจัยดีขึ้น ผลมันจะออกมาดีขึ้นหรือแย่ลงเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงทีนี้มาดูน้องๆที่เวียดนามกันบ้างค่ะ เมื่อวานก็มีการทำกิจกรรมของเวียดนามนะคะ เวียดนามก็พยายามเผยแพร่วัฒนธรรมของเขานั่นแหละค่ะ เอ๊ะ ชุดประจำชาติของเวียดนามนี่ค่อนไปทางจีนมากกว่านะคะ ไม่เหมือนทางฝั่งเขมร พม่า ลาว ที่จะคล้ายๆกับของไทยเรา ซึ่งบางทีเขาก็ว่าเราไปเคลมเขา เราก็บอกว่าเขาเคลมเรา แต่ว่าพระอภัยมณีนี่เป็นของเราน่ะ แหม่เขมรทำพระอภัยมณีของเราหมดหล่อเลย ดูเหมือนกับเด็กติดน้ำท่อมมัน <laughs> เจเล็กออกนอกเรื่องอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม วันนี้ค่ะน้องๆของเราทีมเอสโคล่าผสมกับชุด U21 จะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์ทีนี้ล่ะค่ะได้วัดกันไปเลย ไม่มีพี่ดาวกติกาแก้วพินแล้วค่ะ แล้วก็ได้พักไป2วัน วันนี้ค่ะ 5 โมงเย็น จากแผนผังเดิมไทยจะได้แข่งในเวลาทุ่มครึ่งค่ะ แต่ว่าเวลาทุ่มครึ่งเวียดนามเขาจอง เขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเวลาการแข่งขันค่ะ เวียดนามชุดใหญ่จะพบกับเวียดนามในชุด U21 ทีนี้เราก็จะได้เห็นชายใหญ่เจอกับชายกลาง เอ้าไม่ใช่ชายเล็กเหรอ ชายเล็กเดียวค่ะ เวียดนามกำลังสรรหาอยู่ โอ้ยตอนนี้โค้ชในทีมชุด U21 ของเวียดนามค่ะ เอาบัตรประชาชนของดงที่หงออกมา แล้วก็บอกว่านี่ไงบัตรประชาชนเป็นเพศหญิงนะจ๊ะ <laughs> แหมถ้ามีหลักฐานแค่นี้อย่าเอาออกมาเลยค่ะ หลักฐานนี้มันไม่ได้ช่วยให้อะไรกระจ่างขึ้นมาหรอก โอเคเลยค่ะ กอดบัตรประชาชน แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปค่ะ เฟ้นหาเอาค่ะ มีอีกเยอะรับรอง เหมือนนักมวยอะต่อยไปแล้วรับเหรียญรางวัลไปแล้ว ยึดเหรียญรางวัลทีหลังไม่เป็นไร นักมวยผู้หญิงโดนนักมวยผู้ชายต่อยมันเป็นยังไงอะในกรณีนักกีฬาวอลเลย์บอลก็เคยมีค่ะ รายการ VTV ครับวันนี้เริ่มตั้งแต่เที่ยงเลยนะคะ มีแข่งขัน 4 คู่ด้วยกันค่ะ คู่แรกโคราเบลกาจากรัสเซียพบกับทีมชาติออสเตรเลีย ในเวลาเที่ยงตรงค่ะ คู่ที่ 2 เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งไชนีสไทเปจะพบกับเสฉวนจากจีนค่ะ แล้วก็เวลา 5 โมงเย็นฟิลิปปินส์ค่ะจะพบกับเอสโทลาของไทย และเวลาทุ่มครึ่งเวียดนามในชุด U21 จะพบกับเวียดนามชุดใหญ่ ช่วงนี้กองเชียร์ก็อาจจะต้องทำหน้าที่หนักหน่อยค่ะ เราต้องเชียร์กันไปเยอะๆ ส่งกำลังใจไปเยอะๆนะคะ ในส่วนของความบกพร่อง ในส่วนของผลลัพธ์ ก็ให้เป็นหน้าที่ของทางคนที่เขามีหน้าที่จัดการได้จัดการกันไปค่ะ เราอาจจะติชมกันบ้าง ก็อย่าให้ถึงขั้นแบบว่าด่าทอกันให้รู้สึกหมดกำลังใจบั่นทอนกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลในชุด U19 ชิงแชมป์โลกมาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชม แล้วก็ร่วมพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ